โอ้โหดูฮะกล้วยไม้กุหลาบกระเป๋าปิดของน้าเล็ก ผูกเกาะกับ ต้น จิกน้ำฮะนะ หรือว่าต้นกระโดนน้ำเนี่ย กำลังงามเลยได้ฝนแบบนี้ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเลาะชมสวนของโรงพยาบาลหน่อย พามาดูไม้ที่น้าเล็กผูกเกาะไว้กับต้นไม้ นะ อันนี้เป็นต้น จิกนะหรือว่ากระโดนน้ำนั่นเองนะ มดแดงเยอะนะ แต่นี่แหละช่วยดูแลกล้วยไม้เราด้วยนะ ช่วยผสมเกสรอะไรเงี้ย สุดยอดเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าน้าเล็กผูกเกาะยังไงนะเผื่อว่าหลายๆคนอยากจะผูกเกาะบ้างนะ วิธีการแบบง่ายๆธรรมชาตินะไม่ยุ่งยาก อันนี้ผูกมาหลายปีแล้วนะ สี่ห้าปีอย่างต่ำ อ่ะเดี๋ยวไปดูฮะ พามาดูชมสวนแบบอันร่มรื่นนะของโรงพยาบาล นะนี่น้าเล็กก็ เอากล้วยไม้มาผูกเกาะกับต้นจิกหรือว่าต้นกระโดนน้ำเนี่ย ต้นนี้ คำว่ากระโดนน้ำคือเป็นไม้ที่ สามารถทนต่อแบบว่า น้ำท่วมได้ว่างั้นเถอะเนี่ยตรงนี้เป็นที่ลุ่ม น้ำท่วมน้ำเจิ่งนอง ไม้เรายังอยู่ยังแข็งแรงอยู่ สบายนะ อันนี้น้าเล็กเอา กล้วยไม้มาผูกเกาะนะ นี่ อันนี้เป็นตระกูลกุหลาบนะ กุหลาบกระเป๋าปิดนะ ดอกสวยดอกหอมกลิ่นเหมือนกุหลาบเลยนะ ปลูกมาหลายปีแล้วแหละแล้วก็มันก็เป็นกอใหญ่นะน้าเล็กก็แบ่งแบ่งเอาไปปลูก นะไปขยายพันธุ์เพิ่มปลูก ในสวนนะตามต้นไม้อื่นบ้างนะไปแขวนบ้างแล้วแต่ นี่แหละก็เป็นวิธีการง่ายๆแค่เอา มาผูกเกาะเฉยๆหรือจะพาดเฉยๆก็ได้นะเนี่ย เอาแค่พวกเนี้ย มีรากก็เอามาผูกเกาะไว้ ถ้าไม่มีรากก็ เอาเชือกผูกไว้ก็ได้นะเดี๋ยวเขาก็จะ ออกรากมาเกาะเองนะ ไม่ต้องใช้กาบมะพร้าวฮะนะพวกนี้ปลูกง่าย เอาพัดพาดไว้กับง่ามไม้กิ่งไม้ก็ได้นะ นี่เห็นไหม เราจะเห็นรากของเขาเนี่ยเกาะ โน่นนะเลื้อยเกาะไปเรื่อยเห็นไหม มีแต่รากของกล้วยไม้เลย หลายคนบอกว่า กล้วยไม้เป็นกาฝากไม่ใช่ฮะกล้วยไม้ไม่ได้เป็นกาฝาก กล้วยไม้จะเกาะอิงอาศัยกับ ต้นไม้เฉยๆนะ ไม่ได้ไปกินเนื้อไม้ไม่ได้ไปดูดน้ำเลี้ยงของไม้ นะ เนี่ยจะเกาะยึดแค่เปลือกแค่นั้นเอง เกาะเพื่ออิงอาศัยแล้วเขาก็จะ รากของเขาเป็นรากอากาศก็จะดูดน้ำฝนดูดน้ำทั่วไปนะ นะน้ำฝนน้ำค้าง ประมาณนั้น ก็พามาชมกล้วยไม้นะที่น้าเล็กผูกเกาะไว้กับต้นไม้นะว่าหน้าฝนเนี่ยเขาก็งามขึ้นเขียวขึ้นนะ พร้อมที่จะ แทงช่อดอกออกแล้วเดี๋ยวออกดอกเดี๋ยวจะพามาชมอีก